สวัสดีครับอยู่กับช่องซันจักรพันธ์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ว่า น่าจะว่างแหละ เพราะว่าระหว่างเปิดร้านอยู่ช่วงที่ลูกค้าไม่มา ผมก็เลยไปเอาล้อคัน หนึ่งร้อยสิบ ไอ ที่อยู่จากอู่มาวันนั้นอะ กลับมาเช็ดมาขัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมมาทำมาเปลี่ยนลูกปงลูกปืนให้มันลื่นให้มาทำให้มันลื่นขึ้นอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ขัดไปบ้างแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนรับจัดลูกจัดเลย ลื่น อันนั้นก็จะเป็นดุมสเตอร์เว็บร้อยนะผมแปลงใส่ดุมสเตอร์เว็บร้อยสเตอร์ตอนนี้ใช้อยู่สเตอร์สิบ สิบสี่ยี่แปดนะรถผม อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่ายให้ดูกับล้อคู่นี้ โดยที่การใช้ วีนอน ในการขัดซี่ ขัดอะไรพวกนี้ น้ำยายางดำตัวนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ ตั้งตั้งตั้งนี้ อันนี้มันก็เป็นของร้านไหนผมไม่รู้นะผมสั่งในแอปส้ม มา ขวดละประมาณ หกเจ็ดสิบบาทมั้งก็มันก็เงาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมขัดเดี๋ยวผมเช็ดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ซึ่ง ตอนนี้ ไม่ไม่รู้รู้สึกยังไง ถึงได้เอามาขัดนะ ด้วยความที่ว่าน่าน่าจะห่างจากบ้านผมไปนานแล้วผมแหละจะคิดถึงหรือ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้าง รถคันนี้ผมผมก็เลยมีความคิดที่ว่า ไปเอากลับมาแล้วมาเอามาเช็ดมาทำให้ มันสบายใจเราแล้วก็ เกิดการถ่ายคลิปให้คุณดูดูนั่นเองนะครับ ตอนนี้จานเบรกผมก็เป็นของ ลักลูชี่ถ้าจำไม่ผิดนะลักลูชี่ อันนี้ผมก็เปลี่ยนจานใหม่เพราะจานจานเก่ามันมันไหม้หมดแล้วตรงเนี้ยมัน มันเคยเบรกติดใช่ไหมของผมอะเคยเบรกติดมา แล้วคราวเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ไหม้ตรงนี้มันไหม้ลามมาถึงตรงนี้เลย ผมก็เห็นแล้วมันมันน่าเกลียดอะผมก็เลย เอามาเปลี่ยนจานเบรกด้วย อะไรประมาณนี้ด้วย เดี๋ยวก็กลัวทุกคนจะเบื่อเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมนั่งขัดเลยนะ ไป อ่ะตอนนี้ก็มา อยู่ที่ล้อแล้ว ไม่รู้กล้องเห็นเห็นหมดเห็นชัดหรือเปล่านะ ก็ต่อจากนี้ไปก็จะใช้มีนอน ขัดไปเรื่อยๆ ทาสำหรับผมทาทาไม่หนามากนะ ทาบางๆเพราะว่าอาศัยทาหลายๆครั้ง ดีกว่าถ้าขัดให้เงาอะนะ ซี่คันนี้ก็เป็นซี่ตลาดทั่วไปไม่ใช่ซี่ชุบซี่อะไรนะ ซี่ตลาดทั่วไปเลยกล่องละ กล่องละร้อยกว่าบาท ถ้าได้ร้านขึ้นให้ให้ร้านตั้งให้ก็อยู่จะอยู่ประมาณ ตกล้อแล้วประมาณสองร้อยห้าสิบบาท แต่นี้ผม ใช้ วิชาที่ผมเรียนรู้มาสานเองตั้งเอง สานเองตั้งเองมันก็จะอยู่ประมาณไม่ไม่เกินร้อยห้าสิบบาท คือถ้าผมก็อยากจะทำคลิป ถ่ายให้ดูนะ แต่ด้วยความที่ว่า ผมยังไม่ค่อยเก่งมากเท่าไหร่ ยังสานซี่สานอะไรตั้งอะไรมันยังไม่ยังไม่ค่อยเก่ง ผมก็กลัวว่าถ้าถ่ายคลิปแล้วมันจะนานเกินไป อันนี้ก็ทาไปเรื่อยๆเลยนะไม่ไม่ไม่ต้อง ว่าเลอะมือหรือยังไงนะ ผมก็ทาอย่างเงี้ยซี่ซี่เริ่มขึ้นขึ้นสนิมแล้วด้วยนะอันเนี้ย ก็ทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย กลับแถบกลับแถบแถบนึง นี่ก็เป็นลูกปืนรอบจัดเหมือนกันนะ อันเนี้ย นี่เลย รอบจัดเหมือนกัน ผมจะเน้นตอนนี้ผมจะเน้นเป็นรถยางใหญ่ แล้วก็ มีความแรงในตัวด้วย เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้ว่าผมตัวใหญ่ แต่ผมตัวใหญ่นะครับเนี้ยเมื่อก่อนผมไม่เคยทำทรงแว้นไปย้อนดูคลิปสั้นหลายๆคลิปได้ เมื่อก่อนเนี้ยร้อยสิบผมทำทรงแว้นอยู่ แล้วคราวนี้ผมมาคิดดูตัวเองแล้วว่า น้ำหนักเยอะขนาดเนี้ย ตลอดีกว่า ทรงแว้นนะเมื่อก่อนผมก็แว้นตลอนะ แต่แค่ไม่มีกระจกแค่นั้นบังโซ่ก็เป็นบังโซ่ซี่ที่มีแต่ข้างบน ตะกร้ากันตกอยู่ครบนะของผมอะ แล้วก็โหลดหน้า หนึ่งจุดสอง นิ้ว หลังโช้คใช้เป็นสามร้อยมิล อันนี้อันนี้ผมแจกทรงสมัยก่อนเลยนะ ทุกวันนี้กลับเป็นโช้คสามร้อยยี่สิบมิลแล้วก็โหลดหน้า ศูนย์จุดแปด นิ้ว ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละทรงก็ประมาณนั้นแหละ ถามว่าตามจริงผมไม่อยากโหลดเลยนะหน้าแต่ผม ผมว่าโหลดหน่อยดีกว่ามันล้อมันจะได้มุดซุ้มพอดีไม่ถึงกับว่า ปากนะของผมอะ เดิมๆเลยโช้คเดิมๆมาเลยไม่ต้องเซ็ตน้ำมันไม่ต้องทำอะไรเลยอะ เดิมๆมาผมก็ทำให้ปากได้นะ ก็คือโหลด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด เนี้ยมันไม่ปาก แต่ถ้าโหลดนิ้วหนึ่งมันก็เริ่มแล้วนะเริ่มปักเป็นบางจังหวะถ้าเป็น นิ้วสองนิ้วสามเนี่ยปักเลยถ้านิ้วครึ่งถ้าผมขับไม่ต้องพูดถึงเลยแค่นั่งก็จะปักอยู่แล้วอ่ะ อ่าตอนตอนนี้ก็ทำหมดแล้วนะ จะเริ่มขัดเลย ผมหยิบทิชชู่ก่อน ทิชชู่ผมใช้เป็นทิชชู่เช็ดหน้า ทุกวันนี้ก็จะโดนแม่บ่นอยู่แล้วนะ เช็ดเอาเช็ดหน้ามาเช็ดซี่ ขัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันมันจะออกเป็นสีดำๆเพราะว่าเหมือนมันขจัดคราบไปในตัวด้วยหรือยังไงสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ อากาศก็หนาวหนาวนะช่วงนี้แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้หนาวมาก มันก็หนาวแต่มันไม่ถึงว่าอุ้ยหนาวหนาวแบบติดลบอะไรขนาดนั้นมันก็อยู่ประมาณ ประมาณอุณหภูมิแอร์อะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าองศาประมาณนั้นแหละ มันถ้าถามว่าสำหรับคนอื่น อาจจะไม่หนาว อาจจะแค่เย็นๆแต่อันนี้ผมผมนั่งแล้วไงผมนั่งผมไม่ได้ทำอะไรให้มันร้อนร่างกายมันร้อนมาก มันก็เลยออกเย็นๆหนาวๆแต่ถ้าผมไปทำอะไรมาผมก็ว่าตอนนี้อากาศเริ่มร้อนนะถ้าผมไปทำงานแล้วกลับมาหรือยังไงประมาณเนี้ย อันนี้ก็เช็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาจริงช่วงฝนตกอ่ะ ถ้าใครได้มาเจอผมในชีวิตจริงอะรถเละมากเลยนะถามว่าผมอยากอยากล้างไหมอยากล้าง วันนั้นนี่เนี่ยหน้าฝน เนี่ยคันประวานข้างหลังเนี้ยเลี่ยมเลยนะล้างตอนกลางคืนเลี่ยมเลยตอนเช้าตอนเช้ามืดอะ เลี่ยมเลยพอไปส่งน้องเละเหมือนเดิมเพราะว่า ฝนตก พอเละเหมือนเดิมแล้วคราวนี้ผมเลยได้ไปได้สูตรช่องพี่นิหรือได้ก็ไม่ได้มา ที่เขาคาโก้คาโก้กับน้ำยาสระผม เขาผสมน้ำถังหนึ่งไงถังแดงที่ทุกคนเห็นนั่นแหละไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า ผมผสมไว้ประมาณเนี่ยผมใช้ประมาณ สามสี่ วันแล้วเนี่ยผมก็เช็ดทุกวันกลับจากส่งน้องมาผมก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าล้างก่อนแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วก็น้ำน้ำ ในถังนั้นนะที่ผสมน้ำยาคาโก้กับน้ำยาสระผมไว้อะผมก็เขาเขย่าเขย่าไม่ให้มันตกตะกอนแล้วผมก็เอามาลูดลูดมันจะเกิดคราบน้ำแล้วก็เช็ดเงาเงามาก ขอขอบคุณพี่นิลือด้าซ่อมไม่ได้เลย เงาเอาจริงผมยอมรับเลยเขาบอกว่าเห็นเขาบอกในคลิปว่า เป็นสูตรรถบัสนะ คือแต่แต่ผมบอกคำเดียวเงาจริงผมถูกใจเลยเงามาก เงาแบบเงามันตาเห็นเลยแหละแตกต่างจากเดิม ถ้าตอนนี้ผมก็พยายามหาน้ำยายางดำที่ว่า มันดำเงาแล้วมันไม่เยิ้มนะ ถ้าใครมีน้ำยาแนะนำก็ช่วยแนะนำผมหน่อย เพราะว่า ผมเป็นคนที่ว่า รถอะใช้งานจริงเลย ใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วที่ผมประสบปัญหาคือยางอะ พอดำมันแบบเนี้ย พอดำมันมากๆใช่ไหม แล้วคราวเนี้ย ฝุ่นชอบเกาะ แล้วผมก็เคยลองน้ำยาอีกตัวหนึ่ง ที่ว่าเช็ดแล้วแห้งอ่ะ มันก็ไม่ใช่ดำเงา ส่วนตัวผมชอบดำเงาไง ถ้าดำด้าน มันมันดำจริงแต่มันดำไม่เงาอ่ะ มันรู้สึกเหมือนไม่ต่างอะไรจากเดิมที่ไม่ได้เช็ดอ่ะ ความรู้สึกผมอะนะ อ่ะ อันนี้ก็เช็ดเสร็จรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราพลิกอีกด้านหนึ่งมาเช็ดกัน ทิชชู่ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยใช้ด้านที่ยังไม่โดนนะ เพราะว่าก็เริ่มโดนบ่นแล้ว ขัดไปเรื่อยๆพี่ ผมบางทีผมอาจบางคลิปในช่องผมอาจจะมีพูดตะกุกตะกักบ้างก็ ติชมกันได้นะ ผมผมยอมยอมที่ว่าให้ทุกคนติให้อะไรผมยอมรับ เพราะว่าผมก็เพิ่งจะกลับมาผมก็เขินๆอายๆกล้องเหมือนกัน จากที่ห่างหายไปนานเลย ห่างหายไปเป็นปีอ่ะ คือตอนนั้นไปสนุกอยู่กับอย่างอื่นอยู่กับการปั้นรถอยู่กับนั้นจนลืมถ่ายคลิปให้ทุกคนดู อ่า ไม่รู้ว่าทุกคนมาดูคลิปผมจะเบื่อหรือยังไงนะ ถ้า ถ้าเกิดคลิปผมมันยาวเกินไป มันสั้นเกินไป หรือว่าบางคลิปผมอาจจะตัดซาวใส่เยอะไป ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมจะได้ไปปรับแก้ไขกัน ช่วงนี้หน้าหนาว มันเข้าหน้าหนาวแล้วอ่ะ ก็จะสิ้นปี จะสิ้นปีแล้ว ก็ผมว่าใครที่ยังไม่ได้ล้างรถล้าง ล้างแล้วมาทำให้รถสวยเหมือนเดิมเถอะ เพราะว่าฝนโอกาสเกิดอ่ะน้อยลงแล้ว แต่วันนั้นอ่ะผมพูดไปแล้วผมดวงซวยจริง ผมล้างเสร็จมาแล้วอ่ะ พอเช้าปุ๊บ พอแดดออกปุ๊บเท่านั้นแหละฝนตก ราคานี้แดดทุบเข้าไปอีก ฝนเละ ฝนเล่นงานผมเละเลย ตกเต็มเลย มันเป็นความซวยนะ ผมพูดคำเดียวอะ ก้อนนี้ก็เริ่มเริ่มแล้ว ถ้าเช็ดขอบต้องเปลี่ยนทิชชู่แล้ว ซี่ถ้าใครเป็นได้เป็นซี่ชุบ ก็ดีไปก็ดูแลง่ายก็ขัดให้มันเงาอย่างเดียว อย่างผมมาต้องมานั่งขัดสนิมออกนู่นนี่นั่น เพราะผมซี่ตลาดซี่ถูกทั่วไป ผมไม่ได้ซี่งานแพงหรืออะไร ถามว่าผมก็อยากได้ซี่งานแพงแต่งบประมาณผมไม่ถึงไง คราวนี้ผมไปหมดกับเครื่องเยอะ อ่ะใกล้ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้วก็จะเงาประมาณนี้เลย อ่ะทั้งสองสองสองแถบนี่ ต่อไปผมจะเช็ดยางนะ เช็ดยางแถบนี้ ไม่รู้คลิปมันยาวเกินไปเปล่านะ ถ้าเกิดนั่นผมก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดทุกคน แบบว่าคลิปยาวเกินไปก็บอกผมก็ได้ อันอันอันนี้ผมจะเช็ดยางนะ แล้วผมก็จะเอาทิชชู่เช็ดขอบอีกทีหนึ่ง เพราะความรู้สึกผมอะคือน้ำยายางดำไปโดนขอบอะ คราวนี้มันมันน้ำยายางดำด้วยความที่ว่าเราใช้ฟองน้ำใช่ป่ะ แล้วคราวนี้เราไปถูยางแล้วมัน แล้วมันเปิด มันจะมาโดนตามขอบสีขาวๆเนี่ยเพราะ ล้อผมใช้เป็นลูกเล่นไง อ่ะ ทิชชู่แผ่นใหม่รูดเลยพี่ อันนี้ที่ว่าเรามันเห็นฝุ่นนิดๆหน่อยๆ แล้วตรงนี้เราก็เช็ดเก็บนิดนึง แต่อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แต่ผมอยากอยากให้หมดอ่ะ มันใส่อยู่เหมือนเดิมนะ ผมหาวิธีรักษาไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันต้องเป็นซี่ชุบ เพราะผมใช้ใช้ซี่ตลาดอย่างเดียวเลย ใส่ใช้ซี่ตลาดแล้วคราวนี้ไอ้ตรงหมุดอ่ะ มันจะชอบเป็น เป็นหมองหมองอ่ะ ทั้งนั้นที่ผมก็ขัดเหมือนกันนะ เวลาผม ล้างรถอ่ะ พอล้างเสร็จมาผมล้างใหญ่แล้วว่า แล้วคราวนี้ผมก็ขัดมันก็ไม่เงานะ ถ้าใครมีวิธีบอกผมบอกผมก็ได้บอกผมด้วยก็ได้นะ เม้นมาเม้นมา ก็เงาเพียงเท่านี้นะ เอ่อที่เศษทิชชู่ที่เหลือที่ผมเช็ดไว้แล้ว ผมก็จะมาเช็ดยางอีกทีหนึ่ง อ่าเงางาม นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอันนี้ มาดูกันต่อว่า ลูกปืนลื่นไหมนะ อันนี้ลูกปืนก็ลื่นปกติ ลื่นปกติ รู้สึกว่าล้อหน้าจะลื่นกว่าด้วย อันนี้ ลูกปืนล้อหน้าลื่นอย่างเดียวไม่พอ ปั๊มเบรกกับจานเบรกต้องให้มันได้ center ให้มันได้ศูนย์กลางเหมือนกันนะ ถ้าไม่ได้ก็ฝืด ผมบอกสูตรไม่ได้ผมก็ขันไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าบางบางทีผมเคยใช้ประแจปอนะ ใช้ใช้ได้แต่คราวนี้เหมือน center ขาปั๊มแต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหม คราวนี้เราก็บีบน็อตให้แน่นอ่ะ เพื่อจะหา center สำหรับผมนะ บางทีลองไปติดปั๊มปั๊มติด ซี่บ้างนู่นนี่นั่นบ้างเสีย ลูกปืนลื่นปกติอันนี้ ผมหยอดน้ำมันไปนิดๆ ซึ่งมันเยิ้มเราก็เช็ดออกนี่ เนี่ยช่วงตรงเนี้ยอย่าให้พวกน้ำยาพวกน้ำมันอะไรไปโดนเด็ดขาดเลย ลื่นนะ บางทีผ้าเบรกชุดนั้นนะผมเคยทำมาผ้าเบรกชุดนั้นนะลื่นหมดเลย คือต้องเปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวเผาผ้าเบรกก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังลื่นเหมือนเดิม สุดท้ายต้องเปลี่ยนผ้าเบรกถึงจะหาย อ่า ผมผมบอกทริคเล็กๆน้อยๆแค่นี้ มันก็ไม่ได้เทคนิคเยอะอะไรมากมาย เพราะผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรปานนั้นนะ คราวนี้อันนี้ก็ เช็ดไปบ้างแล้ว ก็เงางาม เดี๋ยวมาเช็ด น้ำยาพวกคันนี้ออกหน่อยนึง เพราะว่ามันมันเยิ้มไป เดี๋ยวฝุ่นจะเกาะนะ ผมว่าอยากได้น้ำยาเช็ดเงาที่ว่ามันฝุ่นไม่เกาะเหมือนกันนะ เป่าไม่ออกด้วย อันนี้จานเก่าผมก็มีแต่ผม ไม่ไม่ค่อยชอบสีที่มันไหม้ ไม่รู้สิผมชอบลายเนี้ยลายลาลูชี่ถามว่าผมอยากจะไปเล่นสวิตช์ไหมผมอยาก อยากจะไปเล่นสวิตช์นะแต่ทุนไม่ถึงไง ทุนผมไม่ถึงขนาดนั้น ลื่นลื่นปลื้ด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คือเศษทิชชู่ที่ผมเอามาเช็ดนี่นี่นี่ คุณดูว่าผมสมควรโดนทางบ้านบ่นไหม ผมใช้ที่ผมใช้กับมือประมาณสิบแผ่นได้อะแต่นี้วันนี้ผมใช้น้อยเพราะว่าล้อไม่ค่อยเลอะมากมันเลอะขี้ฝุ่นอย่างเดียว มันไม่ได้เลอะพวก ขี้โคลนพวกขี้พวกน้ำอะไรพวกนี้มากมาย ก็เลยเช็ดน้อยหน่อย อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์วีนอนวีนอนนี่ผมใช้ตลอดเลยนะ ถ้าพวกสตรงสเตย์พักเท้านี่ถ้าเกิด ไม่เงาเรื่องหมองๆผมก็ใช้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ซี่ผมจะใช้กระซี่ ใช้กับแบบพวกน็อตเลดพวกอะไรพวกนี้ที่มันหมองๆแล้วมันเริ่มไม่ใสแล้วอ่ะผมก็จะใช้ วีนอนนี่ใช้ดีนะ อ่ะ ขอจะใกล้จบคลิปแล้ว นี่ แค่นี้เลยของผมที่ผมใช้ เช็ดยางเช็ดล้อแล้วก็ขัดซี่ แค่นี้เลย เดี๋ยวผมหยิบกล้องมาดีกว่า โอ้ขอขอขอโทษนะที่ ก็ สำหรับวันนี้ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้อาจจะเป็นเรียวๆเลยอาจจะไม่ได้ตัดใส่ซาวใส่อะไรเพราะว่า วันนี้ผมเหงาผมพูดมากหน่อย ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายบาย